เดินมาหน้าวัดก็จะมาเจอท้าวเวสสุวรรณก่อนนะ
สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะถ้า
พอได้เห็นใกล้ๆแล้วคือแบบสวยนะทุกคน สวยจริง หนึ่ง สอง สาม
นำปัจจัยมาหยอดใส่
สวยมาก คือเขายัง
ได้เลยนะคะหยอดได้เลยได้เลยค่ะ
ก่อสร้างกันไม่เสร็จนะทุกคน คือถ้ามันเสร็จแล้วอ่ะ คือมันน่าจะสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาที่วัดดอนใหญ่ลำลูกกา คลอง8นะคะ พาพ่อกับแม่มาไหว้พระทำบุญนะ ที่เราเพิ่ง จอดรถเสร็จนะ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปดูในวัดกันนะคะ ในข้างวัดก็จะมีของขายด้วยนะ เดินมาหน้าวัดก็จะมาเจอท้าวเวสสุวรรณก่อนนะ พาเข้าไปดู ตอนเรามาถึงมันประมาณ 11 โมงนะ ก็มีคนมาไหว้พระทำบุญกันแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้ามาในศาลาก่อนนะ นี่จะเป็นคนที่มารอเจิม กับพระอาจารย์นะคะ
นะคะก็ขอสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวเรา ไปไหว้พระกัน
ต้อนรับนะคะสาธุชนของเรานะคะด้านในวิหารค่ะนะคะสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะถ้าใดอยากจะได้พระบาทเปิดโลกนะคะสวยมากคนโสเฝ้าทรัพย์ค่ะนะคะซึ่งตรงนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยเมื่องวดที่แล้ววันที่16นะคะจุดธูปขอปู่โสมเฝ้าทรัพย์สามไหนก็บูชาผ้าสี
โอเค เดี๋ยวเรา เดินไป ดูรอบๆวัดกันนะ เดินมาดูรอบๆโบสถ์
เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะคะเขียนพรที่จะขอหนึ่งข้อเสร็จแล้วก็ไปอธิษฐานจิตนะคะพรนั้นก็จะสมความปรารถนาดังที่เราได้ปรารถนาเอาไว้ค่ะนะคะก็ขอเชิญชวนขึ้นรถรางนะคะทางวัดดอนใหญ่นะคะไปชมอุทยานลานธรรมของทางวัดนะคะองค์พญานาค
เดินมายัง แล้วได้ขึ้นแบงค์บนไหม ขึ้นมาแล้วเหรอ รอลูกแถวนี้เหรอ เดี๋ยวลูก เดินดูรอบๆก่อน แล้วถ่ายรูปไปยัง โบสถ์สีเงินทั้งหลังทุกคน
นะคะบ่วงนาคบาทก็เป็นราชาแห่งทรัพย์ กินไม่หมดนะคะกินไม่หมดกินไม่รู้จักกินกินไม่หมดนะคะ
ก็มี กลีบดอกบัวนะนี่
ก็เป็นราชาแห่งทรัพย์นั่นเองค่ะ
ล้อมรอบโบสถ์เลย
นะคะชอบองค์ไหนคะที่องค์ที่รูปะนะคะ
แต่เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูข้างบนกัน
ก็จะเป็นสีเหลือง นะคะ นะคะขอบคุณค่ะ
ถอดรองเท้าก่อนนะ พอได้เห็นใกล้ๆแล้วคือแบบสวยนะทุกคน เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในอะ
นะคะซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถค่ะ นะคะ
เรา
สำคัญวัดดอนใหญ่ค่ะ
ไหว้พระข้างในเสร็จแล้ว โบสถ์สีเงินทั้งหลังนะทุกคนสวยมากนะ
นะคะขอหลวงปู่ดอนใหญ่หลวงปู่ใจดีหลวงปู่ดำสำริดด้านในวิหารค่ะนะคะถ้าใครอยากจะไปกราบนมัสการหลวงปู่ดอนใหญ่องค์ใหญ่ๆนะคะ
เดี๋ยว พาเดินดูรอบๆโบสถ์
ก็เรียนเชิญด้านหลังนะคะเดินชิดโบสถ์ไป เป็นบัวค่ะนะคะโบสถ์ใหญ่ค่ะ
สวยจริง ดูดิทุกคน
นะคะเป็นด้านหลังนะคะเป็นของอุปกรณ์ค่ะ นะคะรถยนต์สีเหลืองนะคะ
อยากให้มาเห็นกับตา
เอาอันนี้องค์ใหญ่ลูกพ่อมีเล็กพ่อมีใหญ่ จ้ะ นะคะมาเลยค่ะนะคะ
สวยจริง เดี๋ยวมาดู ดอกบัว รอบๆฐาน กลีบดอกบัวใหญ่มาก เดี๋ยวเดินมาหาพ่อกับแม่ก่อนแล้วเดี๋ยว เราจะ นั่งรถรางไปดู พญานาคกันนะ เป็นประติมากรรมที่แบบ คือสวยอ่ะเห็นจาก ในเน็ตเห็นจาก ใน YouTube อะไรแบบนี้นะ อยากไปดูของจริงว่าจะสวยขนาดไหน โอเคเดี๋ยวเราเดินมาหาพ่อกับแม่ก่อน
นะคะมีป้ายบอกค่ะจุดแลกเงินค่ะ แล้วก็ประกอบไปด้วยหลวงปู่ดอนใหญ่ นะคะความได้รับแล้วนะคะก็มีสิ่ง
มาถึงแล้วนะทุกคน ถ่ายรูปให้แม่ก่อนนะ 1 2 3 เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป
นะคะ ราคาจะติดไว้ตามป้ายเลยนะคะ
ข้างในนะ ลอดพญานาคนะตรงนี้
เลือกบายศรีที่ท่านถูกใจนะคะ และนำปัจจัยมาหยอด
สวยมาก ว้าว ดูดิ <laughs> สวยมากอะ่ะ อยากให้ทุกคนมา ยังทำไม่ค่อยเสร็จดีนะทุกคน เขากำลังจะ กำลังทำกำลังสร้างอยู่เลยนะ มาช่วงกลางวันนะ คือแดดร้อนแต่ว่าแสงสวย แต่คือร้อนจริง อันนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างนะทุกคน คือเขากำลังสร้างอยู่นะกำลังทำยังไม่เสร็จดีเลย เดินมาเรื่อยๆนะทุกคน แดดค่อนข้างร้อน ว้าว เดี๋ยวให้ดูข้างใน คือเดินมาสุดทางนะทุกคน จะมาเจอแบบนี้เลย สวยมาก สวยมาก ทุกคน เรานึกว่าสุดทางแล้วนะ แต่ว่ามันยังมีทางไปอีกนะ ยังไปได้อีก โอเค เราเดินไปต่อ <laughs> สวยมาก สวยแต่ร้อน <laughs>
ไหนนะคะ
คือเขายัง
สอบถามได้เลยนะคะบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะนะคะ
ก่อสร้างกันไม่เสร็จนะทุกคน คือถ้ามันเสร็จแล้วอ่ะ
เราจะอยู่กับท่านเลยนะคะ
คือ มันน่าจะสวยมากอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินกลับแล้วนะทุกคน พ่อกับแม่น่าจะรออยู่ แกร้อนนะ ก็เลยให้แกไปนั่งพักก่อน เป็นไงบ้างคะวันนี้
นี่ค่ะ วัดสวยค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ
เออ พญานาคก็สวยเนาะ ร้อนไหม แดดร้อนไหม
ลานอุทยานของทาง
ไม่ค่อยร้อนค่ะอากาศดีค่ะ
นะคะจะมีจุดขอพรใหญ่ ๆ อยู่ 3 จุดนะคะ
<laughs> ร้อนจะตายบอกอากาศดี
นี่เป็นจุดขอพรจุดแรกนะคะ ขอพรพ่อปู่แม่ย่า
พ่อมาแล้วนะ เดี๋ยวออกไปหาอะไรกิน
ข้างหน้านี้ก็มีข้าวกิน
พ่อเป็นไงมั่ง ไปวัดเมื่อกี้นี้ สวยปะวัดอะ
สวยใช้ได้
สวยไหม
อืม
พญานาคก็สวย โบสถ์สีเงินก็สวยเนาะ
สวย สวยสวยสวย
ถ่ายรูปมาได้กี่รูปแล้ว
ได้10 กว่าลูก
10 กว่ารูป
สวยมาก
<laughs> เออ มีรูปคู่กับแม่ด้วยลูกถ่ายให้ เดี๋ยวลูกค่อยส่งให้
โอเคโอเค
เออ ร้อนไหมวันนี้ ร้อนปะ
ร้อนแต่มีลม
เออร้อนเนาะ
มันอยู่กลางทุ่ง
แต่ว่ามันถ่ายรูปแล้วสวยนะ มันแบบมันมีแสงอะ
ใช่ใช่
เออ แต่ว่าร้อนไปหน่อย แล้วไม่หรอกเรามาถึงตอนเที่ยงพอดีด้วยแหละ
มาเที่ยง
เออ มันก็บรรยากาศ
มีต้นรุ่น
ประเทศไทยอะ
มีต้นรุ่น
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกันนะ เดี๋ยวให้พ่อขับรถพาไป ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะทุกคน อยู่ริมคลองชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวโหระพา อารมณ์คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเลย คนเยอะปะเนี่ย นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือเราได้แล้วนะ ดูน่ากินอยู่นะ
ก็
โอเคทุกคนเรากินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้ว ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือโหระพา แต่ไม่มีโหระพาเลยสักใบอะ แต่อร่อย โอเคก็ เดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย